ดูดวงชะตาเพื่อนๆที่เกิดในราศีสิงห์นะครับ ด้วยระบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเดือนนี้นะครับมีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจาก ดาวประจำตัวของเพื่อนๆที่เกิดราศีสิงห์ก่อนนะครับ ก็ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยตอนนี้นะครับ เดินเนี่ยเรียกได้ว่าเดินเป็น5อยู่นะครับ แต่ ก็ไปอยู่ร่วมกับ ดาวพระอังคารนะครับ ผมขอทายตามนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆ ขอทายว่าตอนนี้เพื่อนๆคนไหนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของมีคมนิดนึงนะครับ พวกของมีคมอะไรก็ตามแต่ที่แหลมคมเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ จะใช้ของมีคมจะใช้อะไรเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ หรือพวกอุปกรณ์การช่างต่างๆเนี่ยต้องระวังนะครับ อาทิตย์เพราะอาทิตย์ผิดกับอังคาร ดาวอาทิตย์กับดาวพระอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกัน เขาไม่ค่อยถูกกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยของมีคม อุปกรณ์ช่าง งานช่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าพอดาวเดินแบบนี้เนี่ย คือบางทีเนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้อุบัติเหตุหรือเหตุไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นหรอก ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ แต่ว่าดาวเดินแบบนี้เราต้องระวังตัวมากกว่าเดิมนะครับ safety บางครั้งไม่ถนัดก็ต้องใช้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะ ก็อันนี้เป็นห่วงคนเกิดราศีสิงห์นะครับ แต่ในเดือนนี้เนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายนะครับเข้าสู่ราศีมังกร ก็เรียกได้ว่าอยู่ในภพอรินะครับ ก็ ให้ระวังเรื่องของตัวเองให้ดีนะ ห่วงเรื่องของตัวเราให้ดีนะครับ ตัวเราเนี่ยระวังนะครับ ผมทาย2งานนี้แล้วกัน ในแรกเนี่ยคือ เขาทำเรานะครับ บางทีเนี่ยเราไม่ได้ไปทำอะไรให้คนอื่นนะครับ แต่คนอื่นหาว่าเราเกะกะระลาน คนอื่นหาว่าเราเนี่ยไม่โอเค อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ พยายามปิดวาจานะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่เป็นคนที่ไปหาเรื่องคนอื่นอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งต้องระวังใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวเดินเข้าภพอริแบบนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ดาวประจำตัวเข้าภพอริเนี่ยต้องระมัดระวังนะ หลังวันที่ 15 เป็นต้นไปต้องระมัดระวังนะครับ ก็ดาว อาทิตย์เนี่ยจะเดินเฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็พยายามปิดวาจานิดนึงนะครับ คือบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจเรานะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามปิดวาจานะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยตอนนี้ดาวพระเสาร์เล็งลัคนาอยู่นะครับต้องหมั่นทำบุญให้มากๆนะครับสวดมนต์นั่งสมาธินะครับแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วสิ่งต่างๆเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้นะครับดาวพระเสาร์เล็งลัคนาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดุมากสำหรับคนเกิดราศีสิงห์ต้องหมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะครับจะดีกับตัวของคุณเองนะไม่ได้ดีกับตัวของใครนะครับก็อยากให้คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยหมั่นทำบุญหมั่นสร้างกุศลสร้างบุญบารมีไว้เยอะๆนะครับจะได้ไม่ลำบากนะครับดาวพระเสาร์มาแล้วเนี่ยก็พูดกันตรงๆว่า เป็นอะไรที่หนักหน่วงเหมือนกันนะในเดือนนี้นะครับหนักหน่วงเหนื่อยหน่ายนะครับแล้วก็มีอะไรเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเป็นเดือนที่ต้องลุยต้องสู้นะครับดาวพระพุธนะครับดาวการเงินเนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในภพพันธุอยู่นะครับวันที่9เนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะครับก็ทายได้ประมาณว่า เรื่องอาจจะต้องมีการใช้จ่ายนะครับไปในเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องการเงินเนี่ย ถ้าใครที่ยัง โสดอยู่ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่พยายามอย่าใช้เกินตัวอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะครับแต่ถ้าใครที่มีลูกเนี่ยก็พยายามต้องบอกลูกนิดนึงนะถ้าเรา ไม่ได้มีร่ำรวยค่ะเราก็ต้องบอกลูกนิดนึงว่าลูกต้องประหยัดนะลูกต้อง เก็บเงินนิดนึงนะครับในเรื่องของคนเกิดราศีสิงห์นะครับเรื่องการเงินเนี่ย ก็ถ้าพ้นจากวันที่9ไปแล้วเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับก็ ใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาเนี่ยจะดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรับแก้ปัญหาอะไรพวกนี้จะดีแต่ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยก็พยายามอย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยนะครับระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงนะครับ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยทายอย่างนี้ก่อนพูดดีอ่ะดีมากนะครับระวังเรื่องคำพูดตัวเองแต่ถ้าพูดไม่ดีพิมพ์ไม่ดีเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ เรียกได้ว่า จะได้เงินหรือจะเสียเงินน่ะอยู่ที่วาจาของท่านอยู่ที่คำพูดของท่านอยู่ที่ ตัวท่านเองนะครับแต่ตอนนี้คนเกิดราศีสิงห์ยังมีดาวที่เดินดีอยู่คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดี อยู่ในภพสุภะนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่คู่กับพระเกศโอ้โห คนเกิดราศีสิงห์ในเดือนนี้ดวงมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองนะครับแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยหายห่วงนะครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้คนเกิดราศีสิงห์ดวงดีดวงมีโชค ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนวยอวยพรให้โด่งดังประสบความสำเร็จร่ำรวยมีชื่อเสียงนะครับแต่เราก็ต้องทำให้ดีด้วยนะครับตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะอันนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนนะครับอะไรที่ ดีอยู่แล้วทำต่อไป อะไรที่ไม่ดีนะครับต้องพักๆบ้างนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะก็ถือว่าเบาแล้วนะก็ถือว่าคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยหลายๆอย่างก็เบาลงนะครับก็ ศัตรูภัยพานศัตรูหมู่มารวินาศสันตินะครับก็คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีเทวดาคุ้มครองรักษาอยู่นะครับพยายามอย่าออกนอกลู่นอกทางนะพยายามทำให้ดีนะครับชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศี สิงห์นะครับแล้วดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวการงานนะครับ ก็บอกได้คำเดียวว่า ใน ตอนนี้นะครับ ดาวพระศุกร์เป็นประอยู่นะก็ต้องอดทนในเรื่องของการงานไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวพอวันที่20พ้นวันที่20ไปดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะครับมีเกณฑ์จะได้งานใหม่นะครับมีเกณฑ์ได้ทำงานที่ถูกใจมีเกณฑ์ได้ทำงานที่ดีนะครับได้ทำงานที่โอเคมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดราศีสิงห์อีกสักพักแล้วดวงการงานจะฟื้นคืนชีพนะครับพังงาดนะครับเดี๋ยวคนเกิดราศีสิงห์จะกลับมาพังงาด นะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ดูถึงจุดนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่อาจจะเกิดราศีเดียวกับเราและเขายังไม่มีแนวทางแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับตอนนี้ผมกำลังทำคอร์สอยู่แจ้งความจำนงไว้ก่อนได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับขออวยพรให้เพื่อนๆโชคดีมีชัยสวัสดีครับ